ขอนำเสนอการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ของโรงเรียนบ้านหว้า ตำบลโนนทัน อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โรงเรียนบ้านหว้าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 309 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน ภายใต้การบริหารงานของนายถาวร จิบจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุรพงษ์ จำปาบุรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน การสูบบุหรี่ในโรงเรียนจัดเป็นพฤติกรรมยอดฮิตในหมู่นักเรียนชาย และในปัจจุบันยังมีปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าที่บรรดาวัยรุ่นมักจะเห็นตามสื่อต่างๆ และอยากริลอง ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือหญิง การสร้างความเชื่อและค่านิยมที่ผิดนี้ อาจจะส่งผลต่อเนื่องไปยังสารเสพติดชนิดอื่นๆ และเกิดเป็นปัญหาเรื้อรังในระยะยาว ปัญหาบุหรี่ในสถานศึกษา เป็นปัญหาที่ทางโรงเรียนบ้านหว้าให้ความสำคัญ และตระหนักว่าควรแก้ไขเร่งด่วนก่อนที่จะสายเกินแก้ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โดยมีหลักการดำเนินงานที่ว่า สถานที่ดี คนที่เข้ามาสถานที่นั้นก็จะทำดีตามไปด้วย ถ้าโรงเรียนของเรามีสภาพบริบทที่ไม่เอื้อต่อการสูบบุหรี่ ผู้ที่เข้ามาจะไม่กล้าสูบบุหรี่ โรงเรียนบ้านหว้าจึงได้ดำเนินงานตาม 7 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบาย โรงเรียนบ้านหว้าได้กำหนดนโยบายโดยการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และทุกฝ่ายในโรงเรียน จากนั้นจะทำการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร มีกฎเกณฑ์ แนวทาง และมาตรการลงโทษแก่ผู้ที่ฝ่าฝืนอย่างชัดเจน เผยแพร่ผ่านทุกช่องทาง รวมทั้งสนับสนุนบุคลากรที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการไม่สูบบุหรี่ มีมาตรการป้องกันไม่ให้มีผู้สูบรายใหม่ โดยจัดบริบทและสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ ถ้ามีนักเรียนที่สูบบุหรี่ ทางโรงเรียนจะทำการช่วยเหลือ หรือส่งต่อไปยังหน่วยงานสหวิชาชีพเพื่อบำบัดต่อไป นอกจากนี้ ทางโรงเรียนมีการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนและโรงเรียนในการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่อีกด้วยค่ะ มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน ให้ทุกคนมีส่วนร่วม มีการประสานความร่วมมือกัน ทั้งเครือข่ายภายในและภายนอก อาทิเช่น เครือข่ายนักเรียน Gen Z Strong โรงเรียนบ้านหว้า เครือข่ายครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายนนทองนนทัน การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหว้า เริ่มจากการสำรวจสภาพปัญหาการสูบบุหรี่ในโรงเรียน และในชุมชน โดยใช้แบบสำรวจพฤติกรรมนักเรียน ทางรูปแบบการสกรีนและสแกน จากนั้นนำมาสรุปผลเข้าในที่ประชุม เพื่อรับทราบและแก้ปัญหาร่วมกัน จัดทำปฏิทินงาน กำกับติดตาม ส่งเสริม และแก้ปัญหาต่อไป มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มีการติดป้ายเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย และเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ในระยะ 5 เมตร บริเวณทางเข้าออกโรงเรียน ติดเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายอย่างชัดเจน บริเวณภายในสถานศึกษาทุกช่องทาง ได้แก่ บริเวณห้องน้ำ หน้าตึกหรืออาคารเรียน ทุกทางขึ้นลงตึกตามบันไดต่างๆ มีการแต่งตั้งกรรมการเฝ้าระวังมุมอับที่เสี่ยงต่อการสูบบุหรี่ในโรงเรียน เมื่อพบผู้สูบบุหรี่ สามารถแจ้งได้ทางเพจ Facebook Gen Z Strong โรงเรียนบ้านหว้า หรือเพจโรงเรียนบ้านหว้า ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเฝ้าระวังการสูบบุหรี่ในโรงเรียนของเรา มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านหว้าได้บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอดแทรกในการเรียนการสอนในเรื่องเกี่ยวกับโทษภัยของบุหรี่ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ สำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการอบรมและให้ความรู้เรื่องบุหรี่ให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียน นอกจากนี้ยังสอดแทรกความรู้ในกิจกรรมนอกหลักสูตรเช่น การเดินรณรงค์ในวันสำคัญต่างๆ ได้แก่ วันงดสูบบุหรี่โลก วันเข้าพรรษา กิจกรรมกีฬาภายใน เป็นต้น นอกจากนี้ยังออกให้ความรู้กับชุมชนและโรงเรียนเครือข่ายในโครงการ Gen Z Strong อีกด้วยค่ะ มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียน โรงเรียนบ้านหว้าสนับสนุนให้นักเรียนเข้ามามีบทบาท โดยได้แต่งตั้งแกนนำนักเรียน Gen Z Strong ให้เฝ้าระวังและจัดกิจกรรมให้ความรู้ มีการเข้าร่วมอบรมนักเรียนแกนนำ Gen Z Academy นำมาขยายผลและตั้งชมรม Gen Z Strong ของโรงเรียนบ้านหว้า ซึ่งดำเนินงานร่วมกับงานสภานักเรียน และเพื่อนที่ปรึกษา YC ในการจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ได้แก่กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกเป็นต้น มีการสนับสนุนส่งเสริมนักเรียนให้เป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมไม่สูบบุหรี่ในช่องทางที่หลากหลาย โดยจัดกิจกรรมเสียงตามสายตอนพักเที่ยง นักเรียนสามารถใช้องค์ความรู้สร้างสื่อการเรียนรู้ได้อย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบป้ายรณรงค์เชิญชวนให้ทุกคนไม่สูบบุหรี่ เผยแพร่ทางเพจ Facebook ของ Gen Z Strong โรงเรียนบ้านหว้า นักเรียนเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่แก่ผู้ปกครองให้ได้รับทราบข้อมูล ภายใต้กิจกรรมที่ชื่อว่าบ้านปลอดบุหรี่ เพื่อให้โรงเรียนและชุมชน เป็นสถานที่ที่ไร้ควันบุหรี่ค่ะ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ โรงเรียนบ้านหว้ามีกระบวนการดังนี้ เริ่มแรกเพื่อเป็นการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เราจะมีกระบวนการคัดกรองการสูบบุหรี่ของนักเรียน 2 รูปแบบคือ การคัดกรองผ่านการยอมรับด้วยตนเอง และการคัดกรองจากบุคลากร โดยใช้แบบสอบถาม ร่วมกับการสังเกตพฤติกรรม เพื่อป้องกันและติดตามนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โดยมีครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษาดำเนินการต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา ใช้กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา YC เข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อน เมื่อพบว่ามีนักเรียนที่สูบบุหรี่ ทางโรงเรียนจะมีการดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาแก่นักเรียน เพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนที่สูบบุหรี่ให้เลิกสูบ และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ถ้าเป็นกรณีที่นอกเหนือจากการให้ความช่วยเหลือได้ โรงเรียนบ้านหว้าจะส่งต่อนักเรียนเข้าสู่ระบบการเลิกบุหรี่ตามความเหมาะสม มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านหว้ามีการประสานงานและดำเนินงานร่วมกับชุมชน ผ่านกิจกรรมและโครงการอาทิเช่น โครงการประสานความร่วมมือ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของบุหรี่ นอกจากนี้ได้มีการชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบให้แก่เยาวชนตามกฎหมายกำหนด เปิดโอกาสให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิด แก้ไขปัญหา และผลักดันให้ผู้นำชุมชนกำหนดนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ของโรงเรียนบ้านหว้า สอดคล้องกับมาตรการอย่างชัดเจน มีแกนนำคุณภาพภายในโรงเรียน เพื่อร่วมกันทำให้โรงเรียนไร้ควันบุหรี่ โรงเรียนบ้านหว้าจะยืนหยัดดำเนินงานต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้โรงเรียนและชุมชนปลอดบุหรี่อย่างยั่งยืน ท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหว้า ขอบคุณค่ะ